เอาครับคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับแล้วก็ประจำสุดสัปดาห์นี้ครับ Goldenboy ครับในเสื้อสีแดงเนี่ยครับเจอทางด้าน แสงหิรัญครับในเสื้อสีน้ำเงินครับ ก็ขนผู้เล่นชุดใหญ่มาครับทางด้านแสงหิรัญครับ ก็เหมือนเดิมครับทางด้าน ศูนย์หน้าดาวซันโวก็ยังอยู่ครับทางด้านกิ๊กครับ
ไปเล่นกับไอ้นี่วันนั้น <laughs> ที่อะไรนะเสื้อน้ำเงินอ่ะ ที่วันนั้นเล่นแสงวิไลเขารู้แบบว่าเขาใจดีอ่ะเขาไปเล่นโดนแล้วเล่นไป200เรื่อง
ราคาเท่าๆเนี่ยนะ บ้าแต่ยีรานไม่เคยแพ้เลยได้แพ้อันเดอร์สับ
เอาละเกมในคู่สุดท้ายครับวันนี้ก็เป็นทางด้านแสงหิรัญครับลงสนามเจอกับ Goldenboy ครับ ทั้งสองทีมวันนี้มาในชุดเก่งเหมือนเดิมครับแล้วก็ตัวผู้เล่นหลักๆยังอยู่กันครบครับ แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์กับ Goldenboy ครับ Goldenboy วันนี้ยังเป็นเจครับยืนคุมแผงมิดฟิลด์ครับโบ๊ทเคยังเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักให้กับทีมต่อไปครับ โอ้โหยิงจังหวะนี้เกอร์ยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับ วันนี้แซมก็ยังเป็นกองหน้าครับส่วนทางด้านแสงหิรัญวันนี้มา full team เช่นกันครับ กองหน้าดาวซันโวประจำทีมครับอย่างกิ๊กครับตอนนี้ก็ลงสนามมาฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับแสงหิรัญ บิ๊กดูว่าบิ๊กกับกิ๊กนี่อันตรายเลยครับคู่นี้ครับ กิ๊กจ่ายทะลุช่องมาเล็กจับแล้วจังหวะนี้ล็อกเข้าซ้าย โอ้จับจังหวะแรกไม่ดีแต่ว่านี่บิ๊กยังไปลองได้ให้มาบิ๊กตั้ม คืนกลับมา บิ๊ก ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเกอร์ ขยับอยู่ครับชิปออกไปแต่โอ้โหแรงเกินไปครับแม่จังหวะสุดท้ายออกข้างตัวเองครับแสงหิรัญ แสงหิรัญเนี่ยเล่นมาโอ้โหต้องบอกว่าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องเลยครับ ดักกลับมาได้โอ้แล้วจิ้มขนาดเส้นลูกนี้ไม่ดีครับปุ้ย เชื่อว่าวันนี้ครับเจดครับต้องรับบทหนักเลยครับเจอกับกองนะกองกลางครับ คนสำคัญของแสงหิรัญครับบิ๊กครับไปทั่วสนามครับ ปล่อยไม่ผ่านเลยครับมัน จะปล่อยให้ผ่านไม่ได้เลยครับสำหรับบิ๊กนี่ตัวอันตรายจริงๆครับเช่นเดียวกับกองหน้าอย่างกิ๊กครับ โอ้หลายๆทีมนี่รู้พิษสงกันอย่างดีอยู่แล้ว สองคนนี้เนี่ยถือว่า เล่นเข้าขากันจริงๆครับแม่ ในหลายๆเกมเนี่ยเกือบจะเสมอไปอยู่แล้วแต่ว่าสองคนนี้ก็ช่วยให้ทีมได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับมีให้เห็นกันบ่อยๆครับ สายยัดมาติดจ๊อบติดแล้วลูกนี้แซม โบ๊ทจับบอลแรกไม่ดีเอาไปปั๊มบอลกลับมาได้โบ๊ทไปทางแคบโอ้เจอกับเกอร์ลูกนี้แล้วไปใช้มือเหนียวนิดนึงครับกรรมการให้ฟาวล์เลยครับ วันนี้ก็เอาแล้วแซมจังหวะนี้ขึ้นมาทางซ้ายตรงกลางมีเพื่อนอยู่แซมไปทางแคบแล้วยัดโอ้โห โบ๊ทลูกนี้ สไลด์ไม่โดนครับโอ้โหนี่ถือว่าเป็นจอมเข้าคอร์สเหมือนกันครับโบ๊ท ทิ้งบอลยาวมากิ๊กมงตั้งแล้วแถวสองยังเป็นแสงหิรัญครับจ๊อบ กิ๊กโอ้โหตวัดด้วยเท้าขวาก็เหลี่ยมมันบังคับครับ ไปทางแคบครับ
เป็นขวาที่ไม่ถนัดครับเนี่ยถ้าเข้าซ้ายนี่น่ากลัวนี่ครับ
ใช่ครับอาเจดได้บอลอยู่ริมเส้นครับเปิดเปลี่ยนแกนมาแล้วโอ้โหแซมจับบอลด้วยเท้าซ้ายไม่ดีครับพวกนี้ โอ้ถ้าเข้าเท้าขวานี่มีโอกาสเลยครับวันทั้งคู่เท้าไม่ถนัดครับแซม
นี่ก็เป็นคู่หูในโกลเด้นบอยเหมือนกันครับ มาเจดครับ
ใช่ครับ
ถือว่า ดูแล้วค่อนข้างจะสูสีครับในแนวรุกครับ
แต่การจะหยุดเกมรุกของทางด้านแสงหิรัญเนี่ยต้องหยุดบิ๊กกับกิ๊กให้ได้ครับโดยเฉพาะบิ๊กเนี่ยตัวทำเกมตรงกลางครับ โอ้ให้มาสวยครับโบ๊ท โอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจยิงสวนเลยครับ
กำแพงขวาใช่ไหมแต่เตี้ยต้องซ้ายถูกไหมพี่
ให้มาตั้ม โอ้แทงต่อไม่ดีแล้วตอนนี้ปองจ่ายทะลุช่องสวยแล้วแซมจับแล้วทางซ้ายมีโอ้โห ยิงด้วยซ้ายลูกนี้มันเกือบจะเสียบเสาสองครับ โอ้แซมนี่มีโอกาสหลายครั้งแล้ว
ครับแล้วตรงจุดนี้ต้องบอกว่า Goldenboy นี่ทำได้ดีครับ
โอ้จังหวะชัดเจนกว่าครับ2 ครั้งแล้วครับแซมครับ โอ้เนี่ยต้องพยายามเจอกับแสงหิรัญนี่ใช้โอกาสเปลืองไม่ได้เลยครับ ถ้าเป็นใช้โอกาสเปลืองมากๆนี่ถ้าแสงหิรัญมีโอกาสแล้วพวกเขาทำได้เนี่ยโอ้โหถือว่า เกมมันจะพลิกกลับมาเลยครับ ต้อง โอ้โหแล้วนี่ครับติดบล็อกจังหวะนี้แล้วไปได้จังหวะสุดท้ายเอาจ่ายมาโอ้โหยังเป็นจ๊อกครับลูกนี้ยังโชคดีครับยืนตำแหน่งดีครับเตะทิ้งเอาไว้ได้ครับ แล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับกระแทกจากด้านหลังครับเล็ก ฟรีคิกย้อนกลับมาเคยิงสวนเอาแล้วโอ้โหตรงต่อเอาเจ็บแล้วโดนแฮนด์บอลไปก่อนครับโอ้โหเคยิงสวนเมื่อสักครู่นี่เกือบแล้วครับ โอ้ Goldenboy เนี่ยดูครับโอกาสเริ่มจะชัดเจนกว่าทางด้านแสงหิรัญด้วยครับ แต่ก็เนี่ยไปห่วงเกมรุกมากๆไม่ได้ครับ เพราะว่าเกมสวนกลับของแสงหิรัญเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเลยครับโดยเฉพาะในช่วงหลังๆ 3-4 เกมครับหลังสุดพวกเขาได้ประตูจากการ counter attack ครับ กิ๊กกับบิ๊กครับแม่สองคู่หูอันตรายครับวันนี้เดี๋ยวดูครับ เจอกับ Goldenboy ครับ ท็อปให้มากิ๊กเข้าซ้ายแล้วจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับนี่ครับจังหวะเดียวครับบอกแล้วครับนี่ครับอย่าให้แสงหิรัญมีโอกาสครับ โอ้นี่ซ้ายที่เท้าถนัดแล้วเรียบร้อยเลยครับโอเคประกบห่างนิดเดียวครับเหลี่ยมนี้เท้าซ้ายครับ
ต้องบอกว่าเท้าซ้ายเนี่ย
โอ้โห
สูสีกับทางด้านแอร์ของด้านเพื่อนสามเลยครับเท้าซ้ายและอันตรายจริงๆครับ
โอ้โหดูครับเคนี่เมื่อกี้เสียท่าเลยครับ พิงก่อนหนึ่งจังหวะครับกิ๊กแล้วแต่งเข้าซ้ายมาครับโอ้ยิงลูกนี้ไม่เหลือ
จังหวะเนี่ยมีพอๆกันครับแต่เป็นทางด้านแสงหิรัญเนี่ยต้องบอกว่าคมจริงๆครับลูกนี้
ใช่ครับบอกแล้วว่า Goldenboy มีโอกาสก่อน 2-3 ครั้งนี่ทำไม่ได้ต้องระวังครับ
เดี๋ยวดูบอลอยู่ที่บิ๊กเนี่ยโหแย่งยากจริงๆครับ เอากลางมา ต้องคืนกลับมาตั้งกันใหม่ทีแล้วเนี่ยทำชิ่ง 1-2
โอ้แล้วดูว่าจังหวะนี้ริมเส้น กรรมการให้เป็นแค่ลูกทุ่มครับ แล้วจังหวะนี้ได้ฟาวครับ Goldenboy ครับ ไปคลิกจังหวะนี้ของ Goldenboy ครับตามหลังอยู่1ประตูครับแซม โอ้โหแล้วแม่งเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมบนครับลูกนี้ผู้รักษาประตูยังปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับแม่ super save เลยครับ ผ่านกำแพงมาแล้วแม่บอลเกือบจะเสียบคานอยู่แล้วแม่ปัดทิ้งออกไป ยังเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับยกมาเสาไกลครับโอ้แล้วเจ็ดโอ้คนเดียวมงไม่โดนครับ แล้วคืนกลับมาป้อง ให้เจ็ดตรงกลางยังไม่มีใครครับคืนกลับมาแล้วเชยิงสวนลูกนี้ติดบล็อกแล้วจังหวะจะสวนกลับดีลงมาทางซ้ายครับบิ๊กต่อมาริมเส้นซ้ายสุดไม่ทันครับโอ้โห โอ้ดูเจ็ดเมื่อสักครู่นี้จริงๆเล่นเด่นอยู่แล้วลูกกลางอากาศครับ ไม่ว่าสักครู่เสียน่าเสียดายจริงครับมงไม่ถึงครับนิดเดียวครับโกลเด้นบอย ทิ้งบอลยาวมาอ้าวแล้วแซมดิเอาโอ้โหดูครับไปหม่งทำประตูครับตรงกลางมีแม็กอีกคนหนึ่งครับ
จังหวะโหม่งนี่ต้องบอกน้ำหนักเบาไปหน่อยครับ ถ้าสะบัดได้แรงกว่านี้น่าจะได้ลุ้นกว่านี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็ตรงกลางเมื่อสักครู่จริงๆมีเพื่อนอยู่ถ้าเกิดโหม่งชงมาก็มีโอกาสเหมือนกันครับอีก
ดูเนี่ยครับซ้าย ดูพิสงอย่างดีครับต้องปิดทางซ้ายไว้ก่อนครับ
ใช่
กึ่งดีกึ่งผ่านลูกนี้ครับโอ้โห อ๋อเกมผ่านไปประมาณครึ่งทางครึ่งเวลาแรกแล้วก็เป็นทางด้านแสงหิรัญเนี่ยครับนำอยู่1-0นะครับจากศูนย์หน้าตัวเก่งอยู่ครับ
โมง แล้วยังเป็นแสงหิรัญครับเก็บได้ที่บิ๊กครับตรงกลางแทงออกไปทางซ้ายครับเล็ก จ่ายไม่ผ่านครับเตะดักได้แล้วจะสวนกลับลูกนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับโกลเด้นบอย ขยับแล้วทุ่มมาแม็กตุ้ย โอ้เปิดเปลี่ยนแกนลูกนี้ ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับป้อง เลี้ยงผ่านมาหนึ่งคนแล้วแทงออกไปทางซ้ายจับบอลแรกไม่ดีครับแซม งานหนักจริงๆครับโกลเด้นบอยวันนี้เจอกับแสงหิรัญได้จ่าฝูงในขณะนี้ครับ ขยับอยู่แล้วเปิดทิ้งยาวขึ้นมาโอ้แม่นด้วยครับแล้วแม่จับจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับเคดักบอลได้แล้วจ่ายทะลุช่องมาแซมจับบอลแรกไม่ดีแต่ยังเก็บบอลได้ทางขวาจ่ายตามช่องมาแล้วแม็กเปิดลูกนี้ไม่มีใครครับจังหวะตวัดกลับมาครับยาวไว้หน่อยครับแม็ก ข้ามฟากสวยครับขึ้นมาทางขวาจ๊อบ จับบอลไม่ดีครับกิ๊กลูกนี้เสียให้กับ Goldenboy เค เปลี่ยนเอาไว้ทางขวาปุ้ย จ่ายไม่ผ่านนี่ครับ ต้องระวังครับการไปเสียบอลแล้วโดนสวนกลับมาเนี่ยถือว่าแสงหิรัญครับเล่นเกม counter attack นี่จุดเด่นเลยครับ เติมทีเติมเป็นแผงครับเราได้ประตูบ่อยๆครับจากจังหวะ counter attack ครับ แล้วจังหวะนี้บังดีครับเกอร์แต่ว่าแซมก็ยัง แย่ทิ้งยอมเอาไปลูกทุ่มแทนครับ
เกอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกองหลังที่ รูปร่างค่อนข้างเล็กครับแต่ มาข้อได้เปรียบคือความคล่องแคล่วว่องไวครับ
ใช่ครับโดยเฉพาะการอ่านจังหวะบอลครับเกอร์นี่ทำได้ดีครับ ตัวไม่ใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าจังหวะบอล ถือว่าเก็บแล้วก็คุมจังหวะในแดนหลังได้ดีครับบิ๊ก เปิดติดมงทิ้งออกมาได้ แล้วจังหวะนี้ไปเสียฟาวล์อีกครับ Goldenboy
เป็นทางด้านแสงหิรัญเนี่ยครับได้ฟาวล์
โอ้โหแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้
ผู้ตัดสินมองว่าทางด้านเจดเนี่ยเอามือไปล้างไว้
โอ้โหแล้วดูว่ากิ๊กอยู่ที่บอลครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับจะได้ตั้งยิงตรงกลางสนามครับ
มาดูซ้ายเนี่ยมันอันตรายจริงครับเอ้า
พี่ตั้มยิงแทนแล้วโอ้โห นิดเดียวแม่จังหวะนี้ครับหลอกได้สวยครับ แต่ว่าบอลสุดท้ายเฉียวเสาแรกไปนิดเดียวครับ
บอลนี้ยืนสองคนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านกิ๊กยิงด้วยครับ กลายเป็นพี่ตั้มครับ
ทิ้งบอลยาวมาลูกนี้ก็ยังแรงเกินไปครับ Goldenboy ทิ้งบอลยาวขึ้นมาแม่เก็บบอลลงสวยครับแต่ว่าจังหวะจะดีดคืนเพื่อนครับเล็ก เสียบอลอีกครับ เศษ ให้สวยมากแล้วจังหวะนี้พี่ตั้มยังแย่ได้สวยครับเกอร์ บิ๊กแต่เอามาทางขวา พี่ตั้ม ตามช่องมาครับกิ๊ก ยังบังบอลได้แล้วคืนกลับมา เล็ก เปิดแล้วจังหวะสุดท้ายแฮนด์บอลครับโอ้เป็นฟรีคิกเลยครับ ยิงไกลแล้วโอ้โห ก็ตัดสินใจยิงเองเลยครับปกตินี่ ส่วนใหญ่จะเปิดเข้าไปลุ้นมากกว่าแม่เมื่อสักครู่ตัดสินใจยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับแสงหิรัญ ทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งครับแสงหิรัญพี่ตั้มมงได้พลิกมงเช็ดมาบิ๊กเกี่ยวบอลลงไม่ได้แล้วจังหวะนี้ก็จับบอลไม่อยู่ครับ เจด จ่ายมาผ่านด้วยครับโรบิกมาแล้วครับซ้ายมีขวามีบิ๊กออกไปทางขวาแล้วสุดเส้น ตัวลุมอยู่ 2-3 คนแล้ว เตะทิ้งมาไม่ออกด้วยครับ Goldenboy เจดมาริมเส้นแล้วตู บอลมาเข้าทางเจด โอ้โห จังหวะนี้ลุยแล้วโอ้เจ็บหรือเปล่าครับเจดนี่เจ็บ ถ้าจะเป็นแผลเก่าอยู่แล้วด้วยครับ โอ้โหแล้วถ้าเจดเล่นต่อไม่ไหวนี่ถือว่า Goldenboy ปัญหาใหญ่เกิดเลยครับ โอ้ถือว่าแผงมิดฟิลด์เนี่ยคนที่จะแทนเจดได้ มองไปด้านข้างนี่แม่แทบ ก็ต้องบอกว่าเจดนี่โอ้คุมจังหวะเกมตรงกลางได้ค่อนข้างดีครับ โอ้แล้วถ้าไม่ไหวอย่างที่บอกครับงานเข้าเลยครับ Goldenboy เจดนี่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วครับโอ้โหเอ็นหลังหัวเข่าครับ
ฉีดสเปรย์ ฉีดไปยัง
ทุ่มย้อนกลับไปให้ครับแม่จังหวะของ Goldenboy ครับ โอ้เจดเล่นต่อไม่ไหวครับตอนนี้เกมในครึ่งเวลาแรกเหลือประมาณ3 นาทีสุดท้ายครับ
คนที่เปลี่ยนลงมาแทนทางด้านเจเนี่ยเป็นทางด้านหนุ่มครับ ก็ต้องขยับเอาทางด้านปุ้ยขึ้นมาเล่นเกมรุกแทนครับ
ใช่ครับแล้วก็เอาเป็นแซมเนี่ยลงไปคุมจังหวะตรงกลางบ้างครับ ก๊อฟดีต่อมาที่ว่างจังหวะนี้ กิ๊ก โอ้โหเราจ่ายติด แล้วโอ้โหแย่ไม่โดนครับคิก จังหวะนี้จ่ายทะลุมาหมดแล้วครับโอ้นิดเดียวต้องสอดขาไม่โดนนี่มีโอกาสเข้าเลยครับ
ชมสายตาทางด้านบิ๊กจริงๆแม่จังหวะจ่ายนี่เฉียบขาดจริงครับ
ใช่ครับเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจในทีมด้วยครับสำหรับแสงหิรัญ แล้วปั๊มบอลจังหวะนี้ไม่ฟาวครับ เคยหยุดบอลก่อนจังหวะนี้แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อครับ ดูอาการเพื่อนอยู่ว่าเมื่อสักครู่ถ้าไม่ไหวก็จะเตะออกให้ครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับก๊อฟเปลี่ยนแกนออกไปซ้ายเกอร์ เปลี่ยนแกนขวาสุดพี่ตั้มพักแล้วก็ให้ลูกนี้แม่ยังเป็นบิ๊กครับสอดมาถึงบอลก่อนครับแล้วก็คืนกลับไปตั้งกันใหม่ ก๊อฟมองขึ้นหน้าแล้วเปิดเอาติดบล็อก ขึ้นแล้วโอ้โหดูไปใช้แขนค้ำครับ โอ้ไปใช้แขนกด ลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์แล้วมีโอกาสแล้วครับ Goldenboy ครับเหลี่ยมนี้เท้าขวามีลุ้นเลยครับ เอาครับมาดูจังหวะเมื่อสักครู่เหมือนไม่มีอะไรครับ
แต่กี้กับแซมเนี่ยครับจังหวะคล้ายๆอย่างนี้ครับยิงไปแล้วผู้รักษาประตูต้องเซฟครับ แต่มุมเนี่ยน่าจะเปิดกว้างกว่าเดิมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหเล่นลูกสูตรแทงครับ Goldenboy แต่ว่ายิงจังหวะนี้หลุดออกนอกกรอบไปเองครับ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ทำชิง 1-2 หลุดขึ้นมาซ้ายสวยแล้วเล็ก โอ้โหยัดมาลูกนี้ในกรอบไม่มีใครครับกิ๊กนี่ถอนลงมาต่ำครับรอจังหวะ2ครับ เพื่อนเปิดไปคนละทางครับ ก๊อฟหม่งมาก็เคดักบอลได้แล้วจะโต้กลับเร็วอ่ะพี่ตั้มยังดีดทิ้งออกไปได้ครับ ยังเป็นลูกทุ่มของ Goldenboy ทางด้านขวาครับ ทดเวลาบาดเจ็บกัน2นาทีครับเพราะว่ามีจังหวะเตะครับมีการบาดเจ็บครับปฐมพยาบาลอยู่สักครู่หนึ่งครับ ก็ทดออกมาให้ครับบิ๊กเราเบิ้ลลูกนี้ดูครับกิ๊กดูดบอลลงไปข้างหน้าแล้ว ยิงยัดไม่ได้ครับโอ้โห ดูครับจังหวะกิ๊กไปกับบอลได้ดีจริงๆครับ นี่เล่น 1-2 กัน2คนเนี่ยถือว่าหลายๆครั้งสร้างปัญหากับกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้เยอะพอสมควรครับ เดาใจลำบากก็ไม่ให้แล้วไปให้แล้วไปครับสองคนนี้ มองย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เค ซาม กระดกต่อไม่แม่นครับเกอร์เตะมายังไม่พ้นสไลด์ครับ กระดกลูกนี้แล้วหนุ่มเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับแม่เล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับกองหลังต้องแบบนี้ไปเสียดายบอลไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ แสงหิรัญทุ่มสั้นมากิ๊กจับบอลแรกไม่ดีเอาแต่ไปได้แล้วโอ้โห ไม่ตรงกรอบอีกนี่ครับสองคนเอาไม่อยู่ครับเมื่อสักครู่ โอเคก็เข้าพวดเลยครับจังหวะสองครับลองเพื่อนอยู่ครับเมื่อสักครู่ก็ ต้องชมด้วยครับกิ๊กเมื่อสักครู่นี้สอดเท้ามาถึงบอลได้ก่อนครับโอ้แล้วกระโดดมาจังหวะนี้แม็กเกี่ยวบอลลงไม่ได้ครับเล็กเตะทิ้งออกไปเลยครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับทางด้านขวาครับเอาเป็นลูกทุ่มก็ขออภัยครับ แม็กทุ่มไกลมาพี่ตั้มมงแล้วจังหวะ2กิ๊กเตะทิ้งออกข้างไปครับยอมเสียไปลูกทุ่ม อีกครั้งหนึ่งครับ ปุ้ย ยิงไกลติดบล็อก แม่แล้วตัวจะสวนกลับยังติดหนุ่มเตะทิ้งออกไปได้ครับลงมาเล่นเกมรับกันต่อ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดดังหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ